เพราะรู้ธรรม จึงพร่ำเพียรเพิ่มกุศล
ค่ะ อันนี้แหละค่ะพิสูจน์ละ ฟังธรรมะเผินไม่ได้เลยนะคะ เหมือนมีความเข้าใจมาก ถามตอบได้ อภิธรรมมัทสังคหะจิตมีเท่าไหร่เจตสิกมีเท่าไหร่แต่ชีวิตประจำวัน เป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ ว่าความเข้าใจธรรมะมีแค่ไหน เพราะเหตุว่าถ้ายังร้ายเหมือนเดิม และประโยชน์ที่ได้ฟังพระธรรมมีบ้างไหม แต่ว่าเคยร้ายนี่นะคะแต่พอระลึกถึงธรรมะเท่านั้นค่ะขณะนั้นละ แม้แต่คำร้ายๆที่จะพูดนะคะ ก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะมีหรือไม่ควรจะสะสมอีกต่อไป นิสัยเดิม ก็เป็นเรื่องของกิเลสมากมายอัธยาศัยมากมายแล้วอะไรจะเปลี่ยนจากการที่สะสมกิเลสมาเรื่อยๆทุกวัน เวลาที่ไม่รู้เนี่ยค่ะก็กำลังสะสมความไม่รู้ เพราะไม่รู้จึงติดข้องขณะนั้นก็สะสมทั้งความไม่รู้และติดข้องเพราะฉะนั้นด้วยความรักตนเนี่ยจะเห็นได้เลยนะคะใครก็ตามที่จะกล่าวว่า ทำความดีเพื่ออย่างนั้นอย่างนี้ก็ตามแต่ แต่ตราบใดที่ยังมีตนหรือมีเรา ทั้งหมดให้รู้ว่าเพื่อตน เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เข้าใจว่าธรรมะเป็นเรื่องรู้แล้วละนะคะบางคนก็ทำความดีเพื่อตนค่ะจะได้รับผลของความดีนั้นเช่น มีโลภะมีความติดข้องนี่แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยแสวงหาเพื่อใคร ค่ะ
เพื่อตัวเอง
ตั้งแต่เช้ามาแสวงหาเพื่อใครคะ
เพื่อตนค่ะ
เพื่อตัวเอง
เพื่อตนนะคะได้มาแล้วใครใช้ใครบริโภคหรือเอาไปให้คนอื่น อุตส่าห์แสวงหามาตั้งมากมายด้วยความติดข้องด้วยความต้องการแล้วใครใช้สอยบริโภค
ก็ตน
ก็ตนนั่นแหละเพื่อตัวเองใช่ไหมคะทุกอย่างที่ซื้อมาใช้เอง
ก็ตน
ใช่ไหมคะทั้งหมดก็เพื่อตัวเองเพราะฉะนั้นมีความติดข้องจนต้องแสวงหาหรือไม่ว่าการติดข้องจะมากน้อยสักเท่าไหร่ชีวิตทุกขณะแสวงหาอยู่แล้วโดยที่ไม่รู้ความจริงว่ากำลังแสวงหาแล้วแต่ว่าสิ่งที่แสวงหาเนี่ยจะเป็นคุณเป็นโทษหรือเป็นประโยชน์สักแค่ไหนแต่ก็เพื่อตน เมื่อใช้สอยบริโภคแล้วนะคะ เก็บไว้ไหมคะ
เก็บค่ะ
ค่ะ
เก็บไว้ใช้ใหม่
ไม่ได้ให้ใครไปหมดเลยไม่ได้ใช้หมดเลยแม้มีแล้วหามาได้แล้วใช้แล้วนะคะก็ยังเก็บไว้เพื่อใคร
เพื่อตน
ทุกคนมีสมบัติแน่ๆนะคะทั้งหมดเก็บไว้อีกก็เพื่อตนนะคะแล้วประการสุดท้ายคือสละ สิ่งที่มีแต่ก็เพื่อตน เพราะฉะนั้นจะพ้นไปจากความไม่รู้ได้ยังไงคะ ในเมื่อตราบใดที่ยังมีความเป็นเราอยู่ เพราะฉะนั้นกว่าจะเข้าใจพระธรรมจริงๆนะคะ ประโยชน์อย่างยิ่ง คือให้มีความเห็นถูกต้องว่าไม่มีเรา เพราะฉะนั้นทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยเพื่อใครคะ เพื่อความไม่มี เพราะว่าเราไม่มี เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยได้มาก็ไม่มีเราที่จะต้องไปรับหรือว่าเป็นเจ้าของสิ่งนั้น เพราะชัดเจนที่สุดคือจากโลกนี้ไป สิ่งที่มีทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เป็นสมบัติหรือสิ่งที่เก็บไว้เพื่อตนอีกต่อไป เพราะจากโลกนี้ไปแล้ว สมบัติที่เก็บไว้แล้วนั้นเพื่อใคร ในเมื่อไม่มีเรา อยู่มานานแสนนานในความมืด เพราะไม่รู้ความจริงค่ะ แต่พอเริ่มฟังพระธรรม เริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่มีจริงนี่แหละ ไม่ใช่เรานะคะ มีปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ฟังอย่างนี้อีกนานเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ ก็แสดงให้เห็นว่าการที่เราได้เห็นคุณของธรรมะ ที่เราได้เริ่มเข้าใจนะคะ ก็รู้ว่าเข้าใจแค่นี้ไม่พอค่ะ เมื่อเข้าใจแค่นี้ไม่พอ แล้วยังไง ก็ฟังต่อไป ไม่ขาดการที่จะอบรมเจริญปัญญาให้เข้าใจขึ้น เพราะรู้ว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในสังสารวัฏ